ก็ถึงบอกมัน ทางโลกกับทางธรรมเนี่ยมันฟังง่ายๆมันไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรเลยแต่เราไม่เข้าใจเพราะอะไรเพราะปัญญามันยังไม่เต็มฉะนั้นถ้าเรามีการเสียสละเนี่ยมันก็จะตัดความตนีถี่เหนียวออกไปจากจิตใจของเราแต่เราเคยทำมากๆแล้วจะมาทำน้อยเราไม่กล้าทำแล้วถ้าเราทำน้อยๆเราทำได้ง่ายทำได้ง่ายจะถามว่าเมื่อไหร่มันจะเต็มบุญเมื่อไหร่มันจะเต็มทานเมื่อไหร่มันจะเต็มมันก็ไม่เต็มหรอกเหมือนกับเต่าเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมเมื่อไหร่จะถึงที่หมายกระต่ายมันวิ่ง2 3 ก้าวไปแล้วแล้วแต่มาทุกครั้งที่โยมทำบุญทำทานมาพิจารณาดูอ๋อไม่ได้ดูถูกแต่ว่าโยมยังปัญญายังไม่ถึงยังมีความตนีถี่เหนียวบางคนทำไมก็ทำได้ร้อยล้านพันล้านก็ไม่เกิดความเสียดายเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำนี่คือของเขาถ้าเราลองตายไปแล้วไปรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันอยู่กับเราเนี่ยแล้วก็ฟื้นขึ้นมาเนี่ยจะมาเชื่อได้ให้หมดเลย ตายไปแล้วไม่มีอะไรจะกินเนี่ยย้ายบ้านไปแล้วก็อดอดอยากอยากเนี่ยไปจุติในกระต๊อบ ไม่อยู่วิมาน ไม่อุดมด้วยข้าทาสบริวารทัพสลิงคารเนี่ยพอรู้ว่าเรา จากโลกของความเป็นมนุษย์แล้วไปอยู่อีกโลกนึง ไปอยู่ในที่คฤหาสน์มีข้าทาสบริวารเราก็จะต้องไม่สงสัยละรีบทำเพราะสิ่งเหล่านี้ไปรอเราอยู่ข้างหน้า ฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านทำทานให้เราดูแล้วปรมัตถทานให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วถามว่าให้แล้วท่านอดท่านจนไหมพระเวสสันดรชาติสุดท้ายให้แล้วเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะทานบารมีตัวนี้แหละฉะนั้นถ้าพวกเรายังไม่ถึงเขาเรียกว่าอะไรวิมุตติหลุดพ้นก็ให้สร้างทานบารมีไว้ เพื่อค้ำจุนมนุษย์สมบัติของเราเอาไว้ทานเป็นผู้ให้ผู้รับ รับแล้วมีความสุขเราก็มีความสุขเราให้ทานเขาเนี่ยเขามีทุกข์ไหมไม่มีหรอกเราให้เขาอิ่มเขามีทุกข์ไหม จากที่เขายิ้มไม่ออกหัวเราะไม่ได้พอให้เขากินอิ่มเนี่ย เขามีความสุขไหมฉะนั้นผู้ให้ก็จะมีความสุขผู้รับก็มีความสุข แค่นี้แหละชีวิตเรา ที่เราอยู่ทุกวันนี้เราขวนขวายอะไรหาความสุขทั้งนั้นแหละมีใครหาความทุกข์นะมีใครอยากได้ความทุกข์ไม่มีที่เรามาบวชที่เรามาเข้าวัดกันเลยเพราะต้องการ สุขสุขก็คืออะไรบุญนั่นแหละบุญก็คือความสุขนั่นแหละไม่ใช่เข้ามาแล้วต้องการความทุกข์ไม่ใช่ทุกคนเข้ามาเพื่อหาความสุขสุขกายสุขใจใช่ไหมอย่างน้อยก็ได้ความสบายใจไม่ต้องไปรับรู้เรื่องอะไร สัก 3-4 วันเดี๋ยว อย่างที่ว่านั่นแหละปัจจัยที่ห้าโยมละมันไม่ได้หรอกวางมันไม่ได้หรอกฉะนั้นต้องรู้จัก แบ่งเวลาแต่มานี้ไม่พอใจอย่างมากๆถึงเขียนป้ายไว้นะเวลาพระเทศไม่ฟังเวลาพระสวดไม่ฟังมานั่งปัดนั่งปัดอะไรเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่เวลา ไม่รู้จักการเวลาไปงานศพก็เหมือนกันนิมนต์พระเทศแต่ไม่ฟังเรามานั่งปัดปัดปัดเป็นอาตมาใส่เลย นิมนต์พระให้มาเทศทำไม นิมนต์พระมาดูโยมเล่นโทรศัพท์ไม่ดีเหรอเดี๋ยวก็ถามโยมดูอะไรกันนะดูอะไรกันนะ พระจะได้มีความรู้บ้างอันนั้นเป็นเรื่องของโลกเรื่องของธรรมเนี่ยโยมเข้ามาหาพระต้อง ศึกษาไม่ใช่มานั่ง แม้กระทั่งไม่ทำอะไรบางทีไม่มีสติก็ไม่ได้ฟังอีกไม่ได้ตั้งใจฟังกายอยู่นี่ จิตอยู่ตรงไหน อยู่ไปข้างนอกนู่น มีใครอยู่ตรงนี้บ้างจิตตัวเองอ่ะ อยู่ได้ตลอดเวลาไหม ถามตัวเองเนี่ยจิตของเรานี่ ออกไปเที่ยวที่ไหนบ้างตอนที่อาตมาพูดเนี่ยตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยดูมันดิถามมันดิ ฟังทั้งเดี๋ยวเราก็แวะไปแล้วเดี๋ยวก็แวะไปแล้วนี่แหละจิตของเราคือความคิดของเรา คิดดีก็ทำให้เกิดความสุขคิดไม่ดีก็เกิดความทุกข์ฉะนั้นเราอยากได้ความสุขก็ให้จิตมันคิดแต่เรื่องดีๆสิ่งที่ดีๆตาอยากให้มันมีความสุขก็ดูในสิ่งที่ดีหูอยากได้ยินสิ่งที่ดีก็ฟังแต่สิ่งที่ดีๆแล้วจิตใจของเราก็จะดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตาดูไม่ดีหูฟังไม่ดีก็เรื่องของตาเรื่องของหูแต่ใจต้องให้ดี เมื่อใจดีแล้วก็ดีใจความสุขของเรามีแค่นี้โยมถ้าโยมนั่งภาวนาแล้วจิตเป็นสงบจิตเข้าสมาธิความสุขตอนนั้นคือความสุขที่แท้จริงของเราแล้วถามมันอยู่กับเรานานไหมไม่นาน เดี๋ยวมันก็จร แล้วถามว่ามันจะมาอีกไหมก็มา ถ้าเรามีสติภาวนา มันก็มา แต่จะให้ถาวรเราก็ต้องภาวนาให้มันอยู่กับเราตลอดเวลามีสติ อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นความคิดของเรานี่สำคัญที่สุด คิดดีก็เป็นกุศลคิดไม่ดีก็เป็นอกุศล คิดดีก็ทำให้ฉลาดคิดไม่ดีก็ทำให้ไม่ฉลาด ไม่ฉลาดที่จะรักษามนุษยสมบัติไว้ได้แล้วยิ่งร้ายไปกันนะอาจจะ ไม่ได้ความเกิดที่ดีอีก อย่างที่อาตมาพูดตั้งแต่เบื้องต้นว่า งดเว้น5ข้อเนี่ยถ้าโยมงดเว้นได้เนี่ย มันจะเป็นสุคติ ที่ดี